ดีขึ้นแล้วก็ดีกว่าที่ที่ผมกลัวที่ผมคิดไว้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็แต่ก็มีมี แบบมันก็ยังทรงๆมีแบบว่ายังมีคิดบ้างอะไรบ้าง แต่ก็พยายามที่จะแบบไม่คิดแล้วก็พยายามแบบมีสมาธิในการทำงานให้มากที่สุดอะไรเงี้ย
Feedback ที่ได้รับเป็นไงบ้างคะพี่
ก็ก็มีคนให้กำลังใจผมเยอะมากๆความจริงก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมมานะครับ ทั้งแบบเอ่อพี่ๆน้องๆในวงการเอ่อพี่ๆนักข่าวแล้วก็คนที่อยู่นอกวงการทุกคนเลยนะครับเอ่อแฟนคลับผมคนที่คอยเชียร์อะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
แต่เหมือนกับว่ามันก็ คุยไม่เลิกค่ะ
ครับ
ล่าสุดก็มีคนแบบแคปภาพจากจากเน็ตมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมอ่า พูดทีละประเด็นแล้วกันนะครับ ก็อ่าอย่างประเด็นเรื่องเอ่อภาพภาพเมื่อวานภาพคลิปนะครับที่มาจากคลิปนะครับ ก็เอ่อตอนนี้ความจริงทุกคนคงรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ผมนะครับ เพราะว่ามันมีคลิปออกมายืนยันอะไรเงี้ยว่าไม่ใช่ผมก็ผมก็ยืนยันอีกครั้งว่าไม่ใช่ผมแน่นอนนะครับผมแล้วก็เอ่อคือคือ อยากให้ให้ให้เรื่องนี้จบจบได้แล้วครับผม
หรือว่าจะฟ้องเหรอคะพี่บอย
ก็ก็ความจริงเรื่องนี้ผมก็ได้ปรึกษากับทางช่องแล้วครับว่าเอ่อเดี๋ยวจะมีการแจ้งความนะครับ เพื่อเพื่อลงบันทึกเป็นหลักฐานเอาไว้อะไรเงี้ย ก็ตรงนี้คือเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิด การเข้าใจผิดแบบนี้อีก หรือว่าเอ่อ ป้องกันไม่ให้มีการแบบว่าทำอะไรที่เกิดขึ้นแล้วแบบมันมันเสียหายไปถึงผมแบบนี้อีกอะไรเงี้ยครับ